และแม้จะยืนยันชัดเจนแล้วนะคะแต่การแถลงของอิ้ง-แพทองธาร ชินวัตรในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามบัญชีของพรรคเพื่อไทยด้วยถ้อยคำว่าไม่ชอบรัฐประหารทั้ง2 ครั้งก็ยังคงถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่าอาจจะเลือกจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐมากกว่าพรรคก้าวไกลค่ะก็สอดรับกับล่าสุดนะคะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนั้นได้เปิดจดหมายฉบับที่ 10 ว่าด้วยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรผ่านทาง Facebook ค่ะ โดยสาระสำคัญนะคะในจดหมายฉบับที่ 10 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ไล่เรียงวิถีการจัดตั้งรัฐบาลค่ะหลังจากที่รู้ผลการเลือกตั้งแล้วก็อ้างอิงการเมืองไทยนั้นซับซ้อนด้วยประเด็นความชอบธรรมสิทธิในการเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก่อนพรรคแบ่งขั้วการต่อรองและก็ผลตอบสนองด้วยข้อเสนอที่ดีกว่ารวมถึงใครคือผู้มีอำนาจที่แท้จริงสสหรือกลไกที่ซ่อนอยู่ในรัฐธรรมนูญค่ะ แต่หลังรู้ผลการเลือกตั้งแล้วนะคะจดหมายฉบับที่ 10 ของพลเอกประวิตรอ้างอิงถึงการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองที่ได้สสไม่น้อยกว่า 25 คนและเป็นที่สังเกตว่าข้อความที่โพสต์ใน Facebook นั้นมีนัยยะทางการเมืองเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยหรือรวมไทยสร้างชาติหรือไม่ด้วยระบุว่าจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นการหาความตกลงร่วมกันพรรคไหนจะร่วมกับพรรคไหนในวิถีที่ควรจะเป็นรวมกันแล้วสสต้องเกินกว่า 250 เสียงต้องพยายามหาทางให้รัฐบาลนั้นมีเสถียรภาพมากที่สุด หากได้รับการโหวตแล้วจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ได้แต่คงไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนอยากให้เป็นรัฐบาลแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะยังอ้างอิงว่าการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไม่เคยมีครั้งไหนเป็นไปตามที่หาเสียงเอาไว้พร้อมกับหยิบยกสถานการณ์การเมืองแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลในปี 2562 มาชี้ถึงเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งกรณีของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคภูมิใจไทยซึ่งเดิมเคยประกาศไม่สนับสนุนพรรคคสช.หรืออยู่กับคนละขั้วกับทหารหรือแม้แต่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่เคยประกาศไม่รับตำแหน่งต่างก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นค่ะ โดยพลเอกประวิตรชี้ว่านี่คือปกติการเมืองไทยที่ยึดเจรจาเงื่อนไขเฉพาะหน้าหรืออาจต้องพิจารณาด้วยว่าเงื่อนไขนั้นเพื่อพรรคหรือเพื่อใครค่ะดังนั้นคำถามคำตอบว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นจะจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนอย่างไรแล้วจะร่วมกับใครพรรคไหนจึงเป็นเรื่องที่ต้องรอให้เป็นไปตามขั้นตอนที่เหมาะสมเงื่อนไขเฉพาะหน้าการเจรจาอย่างรอบคอบและก็ต้องเป็นไปในนามมติพรรคค่ะไม่ใช่เรื่องที่ใครคนใดคนหนึ่งนั้นจะประกาศตัดสินพร้อมกับปิดท้ายข้อความว่าเราจะจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นความหวังของประเทศอย่างดีที่สุดได้ค่ะ